KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีครับ
พี่หลำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอส สวัสดีครับบอส
ครับพี่ลำ
เดี๋ยวผมไปช่วย story นะครับบอส
story ไหนครับ
เออ
story ของคาลิฟากับแอลฟอร์ครับผม
พี่หลำผมคือผมบอกว่า คือผมอยากหาประสบการณ์ก่อนที่แบบว่าจะได้เข้าพวกพี่หลำอ่ะพวกผมไม่อยากเป็นตัวถ่วงอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
แต่ผมไปแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาเล่น3 วันประมาณนี้ครับ
อืมได้คาลิฟากับอะไรนะ
คาลิฟากับแอลฟอร์อะพี่คือ
ได้ครับได้ครับ
มาอยากมาขอพี่ก่อนจะไปคุยกับเขาไง
ได้ดีแล้วที่มาขอไปซ้อมไหม
ไปซ้อมอยู่แล้วพี่
เออไม่เป็นไรชิว
แล้วพวกผมมาอยากไม่จริงๆอ่ะ
ๆดีเลยแหละดีเลยอันนี้ดีเลย
ผมแค่อยากไปหาประสบการณ์พี่ผมไม่ได้แบบจะไปอะไรเขานะ
ได้ไม่นั่นแหละโอ้ยสนุกอ่ะง่ายเข้าใจเข้าไปสนุกไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าสมมติไปสมมติอะเอาถ้าสมมติผมมีโอกาสได้เข้าแก๊ง KS อะพี่แบบว่าผมไม่อยากเป็นตัวถ่วงพวกพี่ๆอะ
ได้
ผมแค่อยากเลยแบบอยากมาถาม
ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปนะรอเลสคุย
ใช่เลยครับผมก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงเหมือนกันครับผม
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ผมจะไปช่วย story อะพี่แบบว่าผมอยากหาประสบการณ์อะ
FC ครับ FC ครับ
ครับพี่ได้ครับได้เลยอันนี้ไปกัน4 คนเลยเหรอครับ
แป๊บนึง
ลุงไปถามฮิโรชิหน่อยตกลงที่ไหนกันแน่
นี่ไง
ฮิโรชิข้างหลัง
ครับ สรุปเจอซ้อมที่ไหนนะครับ
ดีแล้วดีกว่าไม่บอกถูกปะล่ะ
ใช่พี่
วอต
ใช่ต้องมาบอกเมื่อกี้ผมก็บอกน้องมันว่ามาคุยกับ บอสก่อน
ได้ครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมว่าดี
อันนี้ฮิโรชิใช่ไหมครับ
ที่ผมตีเนียนเลยนะผมตีเนียนเรียกบอสเลยนะ
ได้ครับได้ครับนั่นแหละ
ตอนนี้ที่คุยกันก็คือเวอร์4โกดัง3
เวอร์3ได้ไหม
เวอร์3ใช่ไหมครับอ๋อลองถามให้ก่อนก็ได้
แต่เมื่อวานผมเห็นเล่นน่าจะเห็นที่โรงพยาบาลน่าจะเล่นลูกไฟกันใช่ไหม
ใช่ครับ หนักกันอยู่โดนเฮกเตอร์กับโนซอฟ
ก็ไม่เท่าไหร่นะชิว
ๆโอ้ยเขาตึงอยู่ครับเขาตึงอยู่แต่รู้สึกว่าเหมือนโดนลุม แต่ก็ได้อยู่
โดนลุมอ่ะอันนี้ได้ใช่ไหมพี่หลำแบบว่า
ได้ครับได้ไม่มีปัญหาไปเลยชิว
ทำไมนะเลสจะไปไหนนะ
ผมจะไปช่วยอะไรนะ
ๆคาลิฟา
คาลิฟาผมอยากหาประสบการณ์อะไรพี่ผมจริงๆผมไม่ได้อันนี้หรอกอยากแค่อยาก
ก็นัดเล่นเลยไหมล่ะบอสถ้างั้นอ่ะจบโปรเทคก็น้องจะได้ฝึกด้วย
ฮะ
ก็หาประสบการณ์
ครับนี้
ไม่ใช่
เขาไปอันนี้เขาไปช่วย story ยิงสีสูตร
อ๋อ
ไปไม่เก่งซะแล้วอ่ะดูดิ
ไม่ใช่ก็อยากเล่นด้วยไม่ได้แปลว่าเราจะชนะ
ไม่กลัววุฒิหายไม่เอา แต่เรื่องของเขาให้หมดเลยครับคือเขาอยากคือเขา
อ๋อ
เออ
ผมคือผมอะ
เขาบอก
ผมอยากไปหาประสบการณ์
เขาบอกว่าใจถ้าใจอยากไปก็บอกช่วยเขาแค่นั้นจบเขาบอกทุกอย่างเขาออกให้แค่นั้น
เออมานี่หน่อย
ครับ
ได้ครับได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวไปซ้อมละ
โอเคครับผม
ได้พี่ทำได้
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปวอร์มมือกันได้นะวัดสี่โกดังสาม
บอสสี่โกดังสามแล้วคาดกี่คนครับเดี๋ยวผมไปด้วย
วัดสี่กำลังสามโอเคพี่
ก็เดี๋ยวอาจจะตอนเนี้ยน่าอาจจะครบแล้วก็มา warm เล่นเล่นกันได้เผื่ออยากซ้อมแต่ถ้ามีในเมืองก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ชวนไว้เฉย
สรุปคือไปทั้งหมดสี่คนเหรอครับบอส
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือตรงนี้หมดเลย
ไปแล้ว มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีน้องรักผมอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้มาเนี่ยมันนั่งได้สี่คนไงครับเนี่ย
อ๋อ แล้วอันนี้คือคุณเลนใช่ไหม
อ๋อ
เป็นครับเป็น
เบน
เป็น
คุณเบน
ใช่แล้วใช่แล้ว
รู้จักอันนี้เป็นน้องน้องน้องหมดเลยถูกปะ
ใช่น้องทุกคนเลยแล้วแบบฝีมือเปียวๆทุกคนเลยเนี่ย
อ๋อ อืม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 
ใจมันกล้าเล่นอ่ะผมว่ามันนิสัยดีด้วยนะ
อืมก็คือไปคาลิฟาไปช่วยเขาแล้วหลังจากนั้นนะครับ
นิสัยดีนิสัย ใช่ อย่างนั้นก็ออกครับผม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือเป็นสกอตคือเป็นเพื่อนรู้จักกันมานานแล้วแหละเป็นน้องที่รู้จักกันอ่ะเขาบอกว่า รู้สึกว่ายุทธไปคุยอะไรเนี่ยแหละแล้วบอกว่าพี่เบนไอ ของสกอตอะมันขาดอยู่ประมาณสี่คนเนี่ยแหละสี่ห้าคนเนี่ยแหละ พี่เบนสนใจไปช่วยเขาบ้าล่ะแค่นั้นแหละแล้วสกอตมันก็เดินมาพี่มาช่วยได้นะเรื่องรถเรื่องบัตรอะไรพวกเนี้ยผมออกให้แค่นั้นแหละ
อืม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 
ใช่แล้วก็ผมก็เลยโทรหาเลสไง ว่าเลส สนใจไหมว่าไปเล่น
Hey, wake up.
story หาประสบการณ์กันอย่างเงี้ยอ่า
อืมครับครับ
ใช่ครับใช่
Hey, wake
ก็ตามบอสเลยตามบอสเลย
ได้
บอสว่าไงผมว่างั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับตามบอสเลยครับบอสว่าไงสั่งลุยได้ไหมบอส
เลย เลยมาถามพี่
ลุยครับลุยลุยลุยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมไปซ้อมละเพื่อนตามละ
ครับได้พี่
ได้ครับได้ครับได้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 
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับสู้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 เดี๋ยวรอเชียร์เดี๋ยวรอเชียร์
ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไหวไหวไหวเจอกันครับ
ครับครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาพี่วัด
ได้ครับเอ้า ตกลง